ต้องมีเราพา กล้วยกัน
อุปกรณ์ตัดกล้วย อย่างนั้นป๋องอยู่ในมือนั่นไปตัดกล้วยอย่างต้องมีป๋องนำบอก ใช่ นี่นะคะ เป้าหมายของเรา
โอ้ยว่าแล้ว เดินเหมือนดูตามาตาเรือเลยเมื่อกี้ ก่อนทำงานต้องเติมน้ำมันกันด้วย
โอ้ลมโคตรแรง
ยายา
ติดบ่นี่มือนี่
น้ำมันหมด เติมน้ำมันกัน
ทำได้ครึ่งนึงกินเบียร์อีกครึ่งนึง
เอาตรงไหน
นี่เอาเออนี่แหละ ตรงนี้แหละ ใช่ เขาปล่อยแล้วนะ
เอามอไซค์มาแบกกล้วยตัวทีนี้
โอเค เขาไปเอามอไซค์ <laughs> ขี่มอไซค์เก็บกล้วย